แล้วก็พวกล้อเบรกยางอะไรต่างๆเนี่ยก็สามารถแชร์กับรถคลาสหนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบ ซีซีได้ แต่ว่าก็จะมีแค่เครื่องยนต์นั่นแหละที่อาจจะต้องมีค่าใช้จ่ายที่มากกว่า แต่ว่าข้อดีก็คือพละกำลังเครื่องยนต์จะได้มามากกว่าเยอะเลยนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ PJmotor สกลนครนะครับ เดี๋ยวจะพามาดูรถสกูตเตอร์ที่เป็นกระแสมากช่วงนี้ เพราะว่าตัวรถของเขานั้นมีขนาดเครื่องยนต์ สองร้อยเจ็ดสิบแปด ซีซี แต่ว่าราคาค่าตัวนั้นต่ำกว่า หนึ่งแสน บาทนะครับ ซึ่งเขาก็คือ GPX DZ ทรี ซึ่งรุ่นที่ผมจะพามาดูเนี่ยเป็นรุ่นสปอร์ตนะครับ ซึ่งรุ่นสปอร์ตเนี่ยก็จะมีราคาค่าตัว เก้าหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาทเท่านั้นนะฮะ ซึ่งดีไซน์ของตัวรถนั้นก็จะมีขนาดพอๆกันกับสกูตเตอร์ไซส์ หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบ ซีซี แต่ว่ามีพิกัดเครื่องยนต์มากถึง สองร้อยเจ็ดสิบแปด ซีซี แล้วก็ในเรื่องของงานดีไซน์ของตัวรถนั้นทำออกมาได้สวยมากๆนะครับ และงานประกอบนั้นขอบอกเลยนะครับว่าแตกต่างจาก GPX Drone ประมาณหนึ่งเลยนะคือเป็น GPX เหมือนกันแต่ว่างานประกอบในคันนี้นะใน DZ ทรี เนี่ยทำได้ดีกว่านะครับ แล้วก็ดีไซน์ตัวรถนั้นผมเชื่อว่าถูกใจคนไทยแน่นอน คันนี้เป็นสีเขียวนะครับ สีเขียวก็เป็นสีเขียวมัน สีเขียวสวยนะครับ แต่ว่าตรงไฟหน้าตรงเนี้ยเขาจะเป็นสีดำ ซึ่งสีดำเนี่ยเขาจะตัดกันระหว่างดำด้านบนที่เป็นสีมัน แล้วก็ดำด้านล่างที่เป็นสีด้าน ส่วนไฟหน้านั้นจะเป็นแบบ แอล อี ดี แยกซ้ายขวานะครับ แล้วก็ใน DZ ทรี คันนี้เขาจะทำเป็นหยักตรงเนี้ยเหมือนกันกับ GPX Drone เลย สวยนะครับตัวจริงสวยมากเลย ทั้งดีไซน์ด้านหน้า พวกสติกเกอร์พวกนี้นะ สีก็จะไม่ฉูดฉาดเกินไป แล้วก็ด้วยความที่เป็นสกูตเตอร์เนาะ ชิ้น fairing ด้านหน้าเนี่ยก็จะยาวคุมลงมาจนถึงด้านล่างเลย แล้วก็ใน DZ ทรี คันนี้ตัวพักเท้าเนี่ยก็จะมีพักเท้าที่ยันมาทางด้านหน้าแบบนี้ได้ด้วย ด้านข้างตรงเนี้ยเขาจะเขียนคำว่า 300 ชุด fairing ด้านท้ายก็จะเป็น fairing ที่เป็นเหลี่ยมนะครับ ตรงด้านข้างตรงนี้นะเขาจะทำเป็นเหลี่ยมสองชั้นเลยนะ ส่วนกันตก เป็นโลหะนะครับ แข็งแรงนะฮะ แล้วก็ด้านท้ายตรงเนี้ยเขาก็จะมีสติกเกอร์คำว่า DZ ทรี แต่ว่าตัวเลขสามข้างหลังเนี่ยเขาจะทำเป็นสีแดงตัดกับตัวผ้าเบาะ ที่มีคำว่า GPX ที่เป็นสีแดงด้วยนะครับ ชุด fairing ด้านท้ายยังคงเป็นโคมสีแดงนะครับ แต่ว่าไฟเลี้ยวซ้ายขวากับไฟเบรกเนี่ยจะเป็นแบบ แอล อี ดี แล้วนะครับ แล้วก็คันนี้เป็นรุ่นสปอร์ต โชคอัพด้านหลังก็จะเป็นโชคอัพแก๊สของ YSS นะฮะ ส่วนจุดติดป้ายทะเบียนจะอยู่ข้างล่างตรงนี้นะครับแล้วก็ชุด fairing ตรงนี้แข็งแรงมากๆนะครับ เป็นชุดขาเหล็กยึดติดกับแคร้งเครื่องนะฮะ ทางด้านขวา แล้วก็ด้านซ้ายนะครับ นี่เห็นไหม จุดนี้แข็งแรงมากๆเลย ส่วนท่อไอเสียก็ดีไซน์ไม่ถึงกับใหญ่มากนะครับ และที่ผมชอบมากก็คือ fairing ตัวรถนั้นเขาจะทำเป็นเหลี่ยมๆใช่ไหม ฝาครอบท่อนั้นเขาก็จะทำเป็นดีไซน์เหลี่ยมๆเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีขนาดที่ กำลังดีเลยนะฮะกำลังพอดีเลย แล้วก็ตัวเครื่องยนต์นั้นแคร้งเครื่องฝั่งด้านขวาเนี่ย ตรงนี้จะเป็นชุดปั๊มน้ำนะครับ ส่วนหม้อน้ำนั้นจะอยู่บริเวณซุ้มล้อด้านหน้า เหมือนกันกับพวกบิ๊กสกูตเตอร์ไซส์ 300 สามร้อยห้าสิบ เลยนะครับ แต่ว่าจะอยู่ใน body ของตัวรถไซส์ หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบ ซีซี แล้วก็ fairing ด้านข้างตรงนี้นะครับ ก็จะทำเป็นสีดำมันสวยนะฮะ ตัดกันกับสีดำด้าน ส่วนพักเท้าคนซ้อนด้านหลังนั้นก็สามารถดึงออกมาได้เลย และพักเท้าก็ มีขนาดใหญ่มากนะครับ ใหญ่เท่าฝ่ามือผมเลย แล้วก็ระบบการสะเทือนด้านหน้านั้นจะเป็นแบบ telescopic นะครับ แล้วก็แกนโช้คนั้นมีขนาดใหญ่มากนะครับ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าใหญ่เท่าไหร่นะ แต่ว่าใหญ่กว่ารถสกูตเตอร์ไซส์ หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบ ซีซีแบบเห็นได้ชัดนะครับ แล้วก็ตัวเพลาล้อหน้าเนี่ย ก็จะเป็นเพลาเหมือนกันกับพวกรถใหญ่เลยนะครับ ซึ่งเพลาชุดนี้นะมันก็จะสามารถขยับซ้ายขวาได้ ตัวล็อกจริงๆของชุดเพลาหน้าเนี่ยจะอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นสกรูหมุนเอา สอง ตัวตรงนี้ แต่ว่าวงล้อด้านหน้านั้นจะเป็นขนาด สิบสี่ นิ้วนะครับ เป็นไซส์เดียวกันกับ หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบ ซีซีเลย แล้วก็ยางนั้นก็จะเป็นไซส์ หนึ่งร้อยสิบทับเจ็ดสิบ ขอบ สิบสี่ แต่ว่าให้ของดีมาเลยนะ ก็คือเป็นของ ไอ อาร์ ซี ไอ แซด เอส ซึ่งยางไซส์นี่นะข้อดีก็คือว่าเราสามารถหาได้ง่ายนะครับ เลยทำให้ยางชุดนี้นะราคาไม่แพงนะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวซ้ายขวาจะอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ข้างล่างเนี่ยเป็นแบบ แอล อี ดี นะฮะ ซึ่งเอาจริงๆแล้วตำแหน่งนี้ผมว่ามันอยู่ต่ำไปนะ พูดถึงไฟเลี้ยวซ้ายขวาเนี่ยควรจะขยับขึ้นมาอยู่ประมาณนี้นะฮะ ก็หวังว่ารุ่นต่อไปของ จี พี เอ็กซ์ จะย้ายมาอยู่ตรงนี้กันนะครับ ส่วนหม้อน้ำนี่ไง จะมาหลบอยู่ตรงนี้นะครับ เห็นไหม ขนาดเบิ่มเทิมเลย แล้วก็อยู่สูงนะครับ อยู่ขึ้นมาประมาณแผงคอด้านล่างเลย ไม่ได้อยู่ต่ำนะ พวกเศษดินเศษหินก็จะขึ้นมาติดยากนะครับ ส่วนระบบเบรกนั้นเป็นแบบดิสเบรกซึ่งขนาดไซส์จานด้านหน้าเนี่ยให้ขนาดถึง สองร้อยห้าสิบมิลลิเมตรเลยนะครับ แล้วก็ปั๊มเบรกนั้นถึงตัวปั๊มนั้นจะเป็นปั๊มแบบ Axial Mount สอง pot ก็จริง แต่ว่าสายเบรกนั้นเขาให้สายถักมาเลยนะครับ ก็คือถือว่าให้ของดีมาเลยนะครับ ส่วนปั๊มตัวบนนั้นอาจจะดูว่าเป็นปั๊มเล็กก็จริง แต่ว่า feeling ในการเบรกนั้นให้ความนุ่มนวลเป็นอย่างมากนะครับ แล้วก็ วงล้อด้านหลังเนาะ วงล้อด้านหลังก็จะเป็นขนาด สิบสาม นิ้วนะครับ เป็นไซส์มาตรฐานของรถสกูตเตอร์ไซส์ หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบ ยางหลังนั้นจะมีไซส์ หนึ่งร้อยสามสิบทับเจ็ดสิบ ขอบ สิบสาม ส่วนจานดิสเบรกด้านหลังนั้นอยู่ฝั่งด้านขวานะครับ แล้วก็จานดิสเบรกด้านหลังจะเป็นไซส์ สองร้อยยี่สิบมิลลิเมตร แล้วก็ปั๊มเบรกนั้นจะเป็นปั๊มหนึ่ง pot แต่ว่าเป็นปั๊มตัวโตนะครับ แล้วก็สายของปั๊มเบรกด้านหลังก็จะเป็นสายถักเหมือนกันกับด้านหน้า แล้วก็ใน ดี แซด ทรี คันนี้ก็จะมี เอ บี เอส ทั้งด้านหน้าและด้านหลังมาให้ด้วยนะครับ ก็คือเป็น เอ บี เอส แบบ two channel นะครับ ส่วนตัวเบาะรถนั้นก็จะมีความสูงเบาะเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดสิบแปด เซนติเมตรเท่านั้นนะครับ และที่ผมชอบมากก็คือความนิ่มนวลนะฮะ เบาะรถนั้นนิ่มมากๆนะครับ แล้วก็เป็นเบาะรถสไตล์สกูตเตอร์เนาะ ก็คือเขาก็จะทำเป็นสันเป็นโหนกตัวนี้เพิ่มขึ้นมา แต่ว่าปาดเว้าด้านข้างซ้ายขวา เพื่อให้เราสามารถลงขาเวลาใช้งานในเมืองได้สะดวกมากขึ้น แล้วก็ความกว้างของตัวเบาะรถนั้นก็จะกว้างประมาณ สอง คืบ ซึ่งตัวผมเองมีความสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตร เวลาค่อมก็สบายเลยนะครับ สัมผัสได้ถึงตัวรถที่มีขนาดกำลังดีนะครับ ไม่ได้ใหญ่ไปแล้วก็ไม่ได้เล็กไป แล้วก็เบาะคนซ้อนนั้นก็จะมีความนิ่มนวลที่ใช้ได้เลยนะครับ ถือว่านิ่มมากๆเลย สบายก้นคนซ้อนแน่นอนนะครับ ส่วนกุญแจของ GPX ดี แซด ทรี คันนี้ก็จะเป็นกุญแจแบบ Smart Key นะครับ ส่วนตัวเก๊นั้นก็จะมีขนาดที่ไม่ใหญ่มากนะครับ แต่ว่าเขาก็มี เห็นกันไหมเอ่ย จุดชาร์จไฟนะครับ นี่เป็น ยู เอส บี ซี มาให้ด้วยนะครับ หนึ่ง port เนาะ ส่วนเก๊ะทางด้านฝั่งขวาเนี่ย จุดนี้จะเป็นฝาหม้อน้ำนะครับ จะใส่ของไม่ได้นะครับ ก็จะเป็นจุดสำหรับ service หม้อน้ำเนาะ ส่วนวิธีเปิดล็อกการทำงานนะครับ เราก็กดเข้าไปหนึ่งครั้ง ก็เป็นการเริ่มต้นการทำงาน แล้วก็ถ้าเกิดเราบิดไปที่ on หน้าจอเรือนไมล์ก็จะทำงาน ซึ่งจอเรือนไมล์เนี่ยก็จะเป็นแบบจอสี ซึ่งก็จะบอกรายละเอียดของตัวรถได้ครบเลยนะ ทั้งรอบเครื่อง ทั้งความเร็ว ระดับน้ำมันเชื้อเพลิง อัตราการบริโภคน้ำมันเชื้อเพลิง โวลต์มิเตอร์ เวลา แล้วก็มีไฟเตือน เอ บี เอส รวมถึง Traction Control มาให้ด้วย ซึ่งในคันนี้เป็นรุ่นสปอร์ต เป็นรุ่นที่มีโช้คอัพด้านหลังเป็นของ YSS เนี่ย ระบบ Traction Control ของเขาจะสามารถปิดเปิดจากประกับก็คือเรากดเอาเลยเราจะ on หรือจะ off ก็กดเอาเลยนะครับ แล้วก็ชุดประกับเนี่ยฝั่งด้านขวาเนี่ยก็จะมี Start Stop Engine ไฟฉุกเฉิน แล้วก็ปุ่ม Start มือที่อยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับ ส่วนประกับทางด้านซ้ายมือนั้น ก็จะมีไฟสูง ไฟต่ำ ไฟพาร์ทที่อยู่ด้านหลัง ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา แล้วก็ปุ่มแตรที่เป็นปุ่มมาตรฐานของรถทั่วไปเนาะ แต่ว่าในคันนี้เขาจะมีปุ่มโหมด ซึ่งถ้าเกิดเรากดปุ่มโหมดเนี่ย พวกทริป พวก Audio ก็จะทำงานนะครับ ส่วนกระจกมองหลังจะเป็นกระจกแบบติดกับชุดประกับทางด้านซ้ายขวานะครับ แล้วก็ชิวบังลมด้านหน้านั้นจะเป็นชิวสั้นนะครับ ซึ่งจะเป็นดีไซน์สไตล์รถ city bike ชัดเจนนะครับ แต่ว่าเป็น city bike ขนาดเครื่องยนต์ สองร้อยเจ็ดสิบแปด ซีซี แล้วก็นี่ไง ถ้าเกิดเวลาเราเปิดกุญแจเนี่ย ไฟหรี่ก็จะทำงานนะครับ จะเป็นไฟหรี่เป็นเส้นนะครับ ข้างบนตรงนี้แล้วก็เป็นเส้นคิ้วตรงนี้ ส่วนสเปคเครื่องยนต์นั้น เครื่องยนต์บล็อกนี้นะถูกใช้ในหลายรุ่นหลายยี่ห้อมากๆนะครับ ไม่ว่าจะอยู่ใน Vespa อยู่ใน Piaggio อยู่ใน เอส วาย เอ็ม หรือแม้แต่รถที่เคยทำตลาดก่อนหน้านี้ใน Keeway ก็ใช้เครื่องยนต์บล็อกนี้นะครับ ซึ่งเครื่องยนต์นั้นก็จะเป็นแบบ หนึ่ง สูบ สองร้อยเจ็ดสิบแปด ซีซี ฝาสูบเป็นแบบ Single Overhead Camshaft สี่ วาล์วสามารถให้แรงม้าสูงสุดได้มากถึง ยี่สิบสี่จุดหนึ่ง แรงม้าที่ แปดพันสองร้อยห้าสิบ รอบ และให้แรงบิดสูงสุดที่ ยี่สิบสี่จุดห้า นิวตันเมตรที่ หกพันสองร้อยห้าสิบ รอบ แล้วก็แน่นอนนะครับ ส่งกำลังแบบระบบสายพาน ซี วี ที แล้วก็ที่หลายคนอาจจะกังวลเนาะว่าถ้าเกิดเราไปเช็คดู part อะไรต่างๆ ที่ขายอยู่ใน Vespa ตัว จี ที เอส สามร้อย นั้น อาจจะมีราคาที่ค่อนข้างจะพรีเมียม แต่ว่าพอมาอยู่ใน GPX เนี่ยราคาไม่ได้สูงขนาดนั้นนะครับ ราคาก็จะต่ำลงมาประมาณนึงเลยแหละ ซึ่งเรื่องนี้ก็ต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าถึงตัวรถเขาจะมีbody design ไซส์ หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบ ซีซี ก็จริง พวกระบบเบรกระบบช่วงล่างใส่ของรถสกูตเตอร์คลาสหนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบ ได้เลย แต่ว่าอุปกรณ์ที่ใช้กับเครื่องยนต์นั้น พวกสายพาน พวกเม็ด พวกชาม พวกไส้กรองอากาศไส้กรองน้ำมันเครื่องเนี่ยอาจจะมีราคาที่สูงกว่ารถขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบ ซีซี แต่ก็สูงกว่าไม่มากนะครับ แต่ว่าสิ่งที่เพื่อนๆจะได้เพิ่มเข้ามาจาก GPX ดี ซี ทรี คันนี้นะก็คือพละกำลังของเครื่องยนต์นั่นแหละ ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะได้รถคันเดียวแล้วใช้งานในชีวิตประจำวันก็ได้ อาจจะเอาไปเที่ยวหรือว่าขี่กลับบ้านที่ต่างจังหวัด ดี ซี ทรี นี่เหมาะแน่นอนนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆใช้ความเร็วยืนพื้น หนึ่งร้อย ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยมันก็ไม่เค้นเครื่องมากนะครับ รอบเครื่องก็จะอยู่แค่ ห้าพัน กว่ารอบไม่ถึง หกพัน รอบเองนะครับ แล้วก็โอ้ยลืมเลย ก็คือถังน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ ใน ดี ซี ทรี เนี่ยเขาจะถูกย้ายมาไว้ตรงนี้แล้วนะครับ มาไว้ที่บริเวณคอนโซลกลางแล้วนะครับ จะไม่ต้องเปิดใต้เบาะเหมือนกันกับ GPX Drone แล้วนะครับ แล้วก็ความจุของถังน้ำมันเชื้อเพลิงนั้นมีขนาดใหญ่ถึง สิบจุดสาม ลิตรนะครับ แล้วก็ใต้เบาะนั้นเดี๋ยวเปิดให้ดูเนาะ ใต้เบาะก็เปิดเอาจากสวิตช์นี่แหละ ก็คือบิดมาที่ seat ก็จะสามารถเปิดใต้เบาะได้ แต่ว่าใต้เบาะเนี่ย เนื่องจากแบตเตอรี่ของ ดี ซี ทรี เขาเอาไว้ตรงนี้นะครับ ก็เลยทำให้ U-Box ของเขาเนี่ยอาจจะมีขนาดที่ไม่ได้ใหญ่มากเท่าไหร่นักนะครับ แล้วก็จุดนี้นะครับ เนื่องจากเครื่องยนต์เขามีขนาดใหญ่ถึง สองร้อยเจ็ดสิบแปด ซีซี ใช่ไหม เพราะฉะนั้นหัวเครื่องด้านล่างเขาจะมีขนาดใหญ่ เขาก็เลยต้องทำปูดขึ้นมานะครับ เพื่อหลบหัวเครื่อง เวลาระบบช่วงล่างด้านหลังเนี่ยมันสวิงตัวขึ้นลงเนาะ ซึ่งถ้าเกิด GPX เอาชุดแบตเตอรี่เนี่ยเอาไว้ที่อื่นเนี่ย ก็จะทำให้ความจุมันใหญ่มากขึ้นเนาะ ซึ่งเนี่ยก็คือข้อเสียอย่างหนึ่งของ GPX DZ ทรี ก็จะมีใต้เบาะเนาะที่มันมีขนาดไม่ใหญ่มาก ชิลด้านหน้าปรับไม่ได้ แล้วก็จะมีขนาดสั้น ซึ่งถ้าเกิดใครจะเอาไปออกทริปเดินทางไกลก็อาจจะต้องไปเปลี่ยนใส่ขนาดใหญ่เพิ่มขึ้น ข้อเสียหลักๆ เท่าที่เห็นนะ ตอนนี้ก็จะประมาณนี้ แต่ถ้าพูดถึงเปรียบเทียบกับราคาค่าตัว เก้าหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาทเนี่ย ผมว่าคุ้มนะ GPX ทำรถออกมาได้ตอบโจทย์คนไทยมากๆเลย อย่างพวกดีไซน์เนี่ย เชื่อว่าคนไทยชอบสไตล์นี้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าดีไซเนอร์ที่ทำ GPX ก็จะเป็นดีไซเนอร์ของคนไทยเนาะ แล้วก็พวกล้อเบรกยางอะไรต่างๆเนี่ย ก็สามารถแชร์กับรถคลาส หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบ ซีซี ได้ แต่ว่าก็จะมีแค่เครื่องยนต์นั่นแหละที่อาจจะต้องมีค่าใช้จ่ายที่มากกว่า แต่ว่าข้อดีก็คือพละกำลังเครื่องยนต์จะได้มามากกว่าเยอะเลยนะครับ โดยเฉพาะถ้าเกิดเพื่อนๆจะเอาไปขี่ออกต่างจังหวัด ยืนพื้น หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ เนี่ย เครื่องบล็อกนี้ทำหน้าที่ของเขาได้ดีมากๆนะครับ ซึ่งถ้าเกิดใครสนใจ GPX DCT คันนี้ก็สามารถโทรศัพท์มาติดต่อสอบถามเพิ่มเติมจากทางฝ่ายขายของ PJmotor ตามเบอร์โทรข้างหน้านี้ได้เลย แล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆมีความคิดเห็นกับ GPX DZT คันนี้ว่ายังไง หรือว่าควรจะมีการปรับปรุงในจุดไหนก็สามารถคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นด้านล่างได้เลย